วัสดีค่ะ เจอกับเซลเฟิร์นอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นจะพามาดูนะคะ ในส่วนของรถครอบครัว7ที่นั่งที่หลาย ๆ คนตามหานะคะ และเป็นคันนี้เลยค่ะที่อยู่ด้านหลังน้องเฟิร์นนะคะเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆนะคะ เป็นตัว 2.8 cc นะคะ และที่สำคัญนะคะคันนี้ได้ในส่วนของขับ4 4 wheel มาด้วยนะคะ สภาพสีสวยมากนะคะ หลุดจากที่นี่ไปต้องไปป้ายแดงแล้วนะคะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ พูดมากเจ็บคอนะคะ น้องเฟิร์นจะ pan กล้องหลังให้ดูสภาพรถสวยๆกันเลยจ้ะแม่จ๋า เป็นในส่วนคันนี้เลยจ้ะพี่จ๋านะคะ ในส่วนของ Toyota New Fortuner นะคะคันนี้เครื่องยนต์นะคะ 2.8V นะคะ ปี 2018 นะคะ เป็นตัว 4 wheel ขับ 4 ล้อนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ คันนี้นะคะเปิดห้างป้ายแดงนะคะ อยู่ที่ประมาณ1,800,000 900,000เลยนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะน้องเฟิร์นไม่ขายนะคะ น้องเฟิร์นขายเพียง 960,000 กับ 9,000 บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็ผ่อนเริ่มต้นนะคะ 20,000 นิดๆเท่านั้นเองนะคะ ในกรณีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าที่มีประวัติการผ่อนดีนะคะ จะเป็นฟรีดาวน์ออกรถเริ่มต้น0 บาทไปได้เลยจ้าพี่จ๋านะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูรายละเอียดกันเลยนะคะสำหรับโฉมหน้านะคะได้ในส่วนของ Minor Change มาแล้วนะคะ ปี 2018 นะคะ อย่างที่บอกไปว่าสวยๆเลยทีเดียวนะคะตกแต่งไฟ daylight นะคะดวงไฟโปรเจคเตอร์นะคะ บอกเลยว่ายังใส มีไฟตัดหมอกด้วยนะคะ ตกแต่งโครเมียมมานะคะ สภาพไม่มีรอยขีดข่วนแต่อย่างใดเลยนะคะน้องเฟิร์นชอบมากสีนี้นะคะ ใครที่อยากจะได้นะคะ รีบมาจับรีบมาจองกันได้เลยเนาะ ในส่วนของล้อนะคะปรุงแต่งนะคะแม็ก เดิมๆจากโรงงานให้เลยนะคะ เป็นแม็กอลลอยนะจ๊ะพี่จ๋านะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างนะคะปรุงแต่งในส่วนของบันไดข้างนะคะ ขึ้นลงรถได้นะคะ ลูกค้าสะดวกสบายแน่นอนนะจ๊ะรุ่นนี้นะคะก็ติดกระจกนะคะ มองข้างมาให้แล้วเนาะ ตัวกระจกก็ติดฟิล์มกันแดดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของตัวจับก็เป็นแบบโครเมียมเนาะ โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันบ้าง สำหรับด้านหลังค่ะลูกค้าสภาพบอกเลยว่าสวยงามมากนะคะคันนี้อย่างที่บอกไป ถ่ายพี่จ๋า <laughs> สำหรับด้านหลังก็จะพี่จ๋านะคะ เปิดประตูไฟฟ้าได้ค่ะพี่จ๋านะคะ แค่กดปลายนิ้วสัมผัสเท่านั้นก็แบบเปิดแบบออโต้ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังก็นี่จะเห็นได้ว่านะคะ เป็นเบาะสีส้มนะคะ ตัดกับตัวสีดำบอกเลยว่าสวยงามลงตัวมากและที่สำคัญด้านหลังนี้นะคะ สามารถพับเก็บได้นะคะ มีวิธีพับให้ด้วยนะคะ ลูกค้าในส่วนของพื้นที่ด้านหลังก็คือกว้างขวางมากนะคะ ปูสาดปูเสื่อนะคะ แคมปิ้งกินหมูกระทะกันได้เลยนะคะสำหรับด้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูภายในกันหน่อย สำหรับภายในโอ้โห สวยงามอารามแท้มากเลยจ้ะแม่จ๋านะคะ ในส่วนของตัวเบาะค่ะลูกค้าเป็นสีส้มเนาะจะออกไม่ได้ส้มเป็นนะคะ ไม่ได้ส้มน่าเกลียดเลยนะคะ แต่ว่าจะออกในส่วนของ ส้มนูดนูดนะคะ สีเนื้อนิดนึงนะคะ แล้วก็ในส่วนตรงกลางนี้นะคะ มีที่ตั้งแขนนะคะ ลูกค้านะคะ พื้นที่สะดวกสบายมากๆเลยนะคะเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่นะคะทัวร์ยกแก๊งนะคะ ต้องจัดคันนี้เลยค่ะพี่จ๋านะ ขึ้นเขาลงห้วยนะคะ อย่างที่บอกไปว่าคันนี้เป็นตัวโฟวินนะคะ ขับ4ล้อนะแม่จ๋า ด้านหน้าก็สภาพนะคะ สะอาดสะอ้านเลย หน้าจอทัชสกรีนจากโตโยต้าเลยจ้ะแม่จ๋าเครื่องเสียงต่างๆเนาะระบบแอร์ต่างๆนะคะ ลูกค้าหมุนได้แบบมันมือมากนะคะ และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ใช้งานง่ายมือใหม่ก็ขับได้นะจ๊ะ พวงมาลัย multifunction นะคะคันนี้เลขไมล์เพียงแสนต้นๆเท่านั้นนะคะคันนี้ก็เป็นแบบระบบ keyless นะคะ ปุ่ม push start ค่ะ มีกุญแจมาให้แบบนี้เลยค่ะแม่จ๋านี่ บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ คันนี้ใครได้ไปบอกเลยว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานจ้าเลย ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับ Toyota Fortuner เครื่องยนต์ 2.8V คันนี้นะคะ ที่น้องเฟิร์นได้พามาชมในวันนี้นะคะ บอกเลยว่าโดนใจพี่ๆหลาย ๆ คนเลยใช่ไหมคะ ขายเพียง 969,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนเริ่มต้น 20,000 กว่าบาทตลอดสัญญานะคะ ประวัติดีฟรีดาวน์ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ยกหูมาได้เลยนะคะ 083-430-2688 นะคะ save เบอร์ add ไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสองสักคันนะคะ ให้ไว้ใจน้องเฟิร์นเสรีไทยรถสวยไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ